อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะ
โอ้ยท้ายเลย
มองอะไร
วันนี้
มองอะไร
วันนี้หนีไปไหนวันนี้
ว่าจะไปอยู่แต่ไม่ได้ไปอ่ะนะคะคุณแม่ซูซาน่าข้าวขาหมู ดาด้ามาแล้วนะ
ไซส์ของขาหมูของดาด้านะอันใด
เออ เออ
อันเลือกขาหมูนะ
เดี๋ยวจะจะจะเรียกให้ เดี๋ยว อันนี้คือ
เดี๋ยวไปดูนะคะ
ของป้ากับน้องน้ำมนต์
แม่ดาก็
ป้าของน้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์คือก๋วยเตี๋ยวไม่รู้
กินขาหมูไอ้กินข้าวรอขาหมูนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออไปเอาไปเขาเลยไปอะไรนะของป้า
FC
เดี๋ยวนะแม่สุนานะอันนี้ปลาเผาของป้านะ
ของ
อันนี้ของน้องน้ำมนต์ก๋วยเตี๋ยว
เอออันนี้ก็จะเอาเข้าไปให้น้องน้ำมนต์ก่อน
อืม ใช่อ่าอันนี้เราก็ไม่รู้เสือสั่ง เดี๋ยวดูก่อนนะ
ดูก่อนนะ
เดี๋ยวเด้อค่อยเอาข้าวอันนี้ไปให้ร้านก็มัน
ดูก่อนดูก่อนนะ
ดูก่อนดูก่อน
เที่ยงบาทแล้ว
อุ้ยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
มันข้าได้กินแล้วเด้อ
ผัด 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 ผัดอ๋อสุกี้ของข้าพเจ้า
อ๋อ
ที่อ่านี่อย่างนี้ อันนี้นี่ข้าวผัดของย่า
อันนี้ของย่า
อ่านี่สุกี้นี่ของเสือ
อ๋อซื้อเป็นซุกี้ป่ะ
ของดาด้าคงจะเป็นกล่องนี้
เหรอ
อื้อดูดิ คนดูเลย
อุ้ยคนดูสิ
โอ้ยฮ้อน
ใช่หรือเปล่ามีไข่ด้วยนะ
ข้าวขาหมูใช่ใช่แล้วของเจ้าก็ของมืดกล่องนึง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เจ้ากินอันนี้ไว้ให้มืด แบบนี้ เออ นี่
มันไม่ใช่มันมากินเข้าไปหรอก
นี่ เห็นไหมอันนี้ของมืดนะ
ของมืดของมืด
เออ
โอ้กินให้แซ่บเด้อไปเฮ็ดงานก่อน
มากินด้วยกันภาษา
เอาไปทำงานแล้วเหรอ
มากินด้วยกันภาษา
นี่ของย่า
ชมปูนให้ลุงเสือก่อน
อันนี้ของรัฐบ้าน อันนี้ของเสือ ครบ
โอ
ยังไม่ครบ้
มาแล้ว
ป้าในบ้าน ยังไม่ครบ
ภาษาเมื่อวานไม่ได้นับภาษา ภาษาไม่บอกว่ามาไม่มา
มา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 อืมไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ ขนาดกินข้าวกับ
ระหว่างที่สองกับที่สาม
หมกปลาไปแล้วเนาะ
มามาเลยลูก
อืม
เจ้าเราเรียนที่หนึ่งเราที่สี่เราเรียน
โอ้
หมดเลย
ปลาได้ใส่ปะดา
ตาอยู่ข้างใน
ได้ใส่
บ้าน อืม
เอาจะไม่เอาปลาด้วยปลา
คนป้าก่อน
อ้าวก็ยากที่บอกว่าจะเอาไปแล้วมันมันมันบอก
เอาใส่ก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่ค่อยจะมาทำข้าวต้มหมัดใครจำไม่กินภาษามาตำเหรอ
ภาษาภาษาตาม
มาพอดีเลยเนาะ
ตามปฐม
ตำปฐม
เธอกินไม่ได้
ตำปฐม
อนุบาลไม่ทำแต่แข็ง
กินช้อนอันนี้มันไม่อร่อยมันต้องกินช้อนของเรา
อุ้มอาไปคุยกับปฐม
มันถึงจะอร่อย
อันนี้อนุบาล
เออ
อันนี้ปฐมไปเข้า
ดูดูดู ไปเยอะพอดีเหรอตำเอ้ยขูดขูดเขามาพอดีเลยใช่ไหม
กินไปแล้ว
เหรอ
ไม่ได้มา
อืม
ไปนั่งคุยกับป้าแตนกี่ชั่วโมงอยู่ตรงรับแตนชั่วโมง
มา กินไปกัน
นี่ได้กินยอดแม่ด่าแล้วเนี่ย
อืม
นี่น่ะ
ก็ลาไปยืนเบิ่ง
ยอดแม่ด่าอยากกันไปยืนเบิ่งกันนั่นน่ะใช่เราไม่ได้กินนะฮะ
เพราะว่ากูรู้แล้วแม่สุสนา
มาแม่ซูซาน่ามา นี่ของมืด อันนี้ของเสือ อันนี้ของย่า อันนี้ของป้าของเปรี้ยวของพี่แอนไปแล้ว
ถ้าไม่ด่าบอกไปเบิ่งอัน
ยืนเขาคุ้นวะ
เออ
ขอบคุณค่ะแม่สุสนา
ย่าไม่เอาปลาเผาออกเข้าไปให้ป้า
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวป้ามา เดี๋ยวป้าก็ออกมา
อ่ะ
อ่า
เรายังเราออกมาบ่
เออเรายังเราเอามาเขาเราเอามาอย่างนี้แม่ได้ซีไม่ได้น้ำมัน
ไปห้อร้านข้าวขาหมู ไปแล้วก็ถามว่าอันนี้อันจากบ้านกล่องหนึ่งอ่ะสี่สิบบาท แต่ว่าอันที่เป็นถุงนะหกสิบบาท ก็เลยคิดว่า ก็เลยลังเลนะว่าเออถ้าซื้อไปถุงหนึ่งหกสิบบาทปัจจุบันมันมีผู้เดียวกินเพราะมันอยู่เดี๋ยวมันเดี๋ยวหลายคนน่ะนะก็เลยคิดลังเลไปลังเลมาย้างไปย้างไปแล้วก็ย้างลงมายังตัดสินใจยังไม่ได้อยู่เลยนะก็เลยว่าโอ้ไปซื้อผักดีกว่าเอาซื้อคิงไปพัดเอาหมูดีกว่าเว้ย
ไปเล่นหาซื้ออันหมูก็ประเต็นแต่ร้านนั้นก็เบิดร้านนี้ก็เบิด ได้บ่ได้บ่ผัดได้นี่คือ
อร่อยมากค่ะแม่สุสนา
นะต้นขี้เหล็กนะก็ซื้อมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ดังไฟให้เจ้า
ขอบคุณมาก หึ
ว่าแม่เรานอนอยู่แต่ตอนนั้น
พักขี้เหล็ก
เมซูเซน่านะ
จักเรานอนอยู่บ่อ้าวเสือล่ะทำไมมันยังไม่มาไปลงคลิปบ่
อืมเสือ
เออมากินเป็นกลุ่มเหมือนกันเนี่ย
อืม
ฮะ
แล้วให้แม่ซูซาน่าเห็น
อ้าว
เจ้าจะเดินไปไหน
เดินไปกลุ่มเป็นก้อนกินไปกลุ่มเป็นก้อนอ้าวกินกิน
แต่ค่อยเนี่ยสงสัยจะได้กินมื้อเย็นเลย
ได้กินกับหนูก็ได้นะ
อืม เพราะว่า ค่อยกินข้าวกับหมกปลา
กินแล้วล่ะเสือ
ยังไม่ได้ทานข้าวเลย
มาเด้อมาเด้อ
มีอะไรทานบ้าง อยากกินข้าว
ดูเสียงสั่นแล้วเสียง
อยากกินข้าว
ก็ไปซื้อขาหมูก็กินขาหมูไง
อยากกินข้าวขาหมูกับดาด้า
มามาไม่คนละครึ่งคนละครึ่งนั่นแหละที่
มันนุ่มละลายในปากจริงหรือเปล่า
ที่ลังเลไม่ตัดสินใจเมื่อวานนี้นะถ้าจะซื้อมาถุงเดียวก็กลัวไม่พอกันกิน ก็อยู่กันหลายคนก็เลยว่านี่จะเอาไหมไม่เอาจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอาก็เลยตัดสินใจเดินหนี
มันละลายในปากจริงไหม
จริงจริงจริง
แล้วคนอื่นไม่ได้เอาไอ้ข้าวขาหมูเหรอ จักขึ้นในรถก็คือมันเยอะกินข้าวขาหมูประดาไปยืนเบิ่ง
เอาตั้งแต่เราก็อันนี้ค่อยสั่งเลยที่ว่าอันเพื่อว่าเลี้ยงน่ะ
บ่
อืมเพราะว่าค่อยเอาข้าวขาหมูเด้อแต่ว่าไปแล้วมันไม่มีนะ
อ๋อ
ที่เลี้ยงอันที่ค่อยซื้อเอาข้าวมันไก่นะไอ้เผลอนี่นะมันนุ่ม
เพราะในห้องร้านอาหารน่ะค่อยหุ่นจักไปสั่งแต่ข้าวผัด อันอื่นไม่หุ่นจักเลย
ไม่ได้พูดดิ
ขอบคุณค่ะแม่ซูซาน่าข้าวขาหมูได้กินแล้วเด้ออร่อยแล้วขอให้คุณแม่ซูซาน่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยทำอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองรวยรวยเฮงเฮงขอให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและข้าทาสบริวารเด้อสาธุสาธุนี่ค่ะอร่อยมาก
เสืออร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่สุซาน่า
ยายกินข้าวผัดส่วนป้าในบ้านกินนี่สุกี้แห้ง อันนี้ของเสือ
เข้าไปก็ทันพอดีน้ำมนต์
อันนี้
อืม
ของมืด
น้ำมันต์ก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
อืมกำลังละกินมัน
ของมืด แต่ของเปรี้ยวกับของพี่แอนเขาซื้อไปแล้วนะคะสิ
กำลังจะกินพอเลยวะ ข้าวคลุกอันเพนเลยซุกี้น้ำเพนเลยว่าซอสซอสกับไข่ต้ม
แม่สุซาน่า
อืม
แล้วพอดีเอานั้นเอาอันก๋วยเตี๋ยวเข้าไปแล้วพอดีมันทันพอดี มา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 ก็เลยกินรอบสองมันว่า
แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวปะ
ใครกินรอบสอง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำมนต์
อ๋อน้ำมนต์กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
ไม่กินข้าวกับคลุกซุปคลุก
อ๋อ กินข้าว
น้ำซุกี้น้ำอะไรนะซอสซอสบอก
ซอสนักกี้
ซอสแม็กกี้กับไข่ต้ม
ไข่ไข่ต้ม
อืมทีนี้ย่าเอาก๋วยเตี๋ยวให้ไปให้ก็เลย
เจ้าก๋วยเตี๋ยวไปให้
มาม่าก็เลยกินรอบสอง
เอ้าใครตำส้มตำให้
ครับ
โอ้ สุดยอด
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะคุณแม่ซูซาน่า from Italy นะฮะสำหรับอาหารสุดอร่อยนะฮะโดยเฉพาะถูกใจดาด้าที่อยากกินเมื่อคืนนี้นะฮะ
อร่อยจริง อืม
ถ้าดาด้าไม่อยากกินข้าวขาหมูก็คงไม่มีมื้อพิเศษ
อันนี้เราได้กินกับดาด้านะนี่
คงไม่มีมื้อพิเศษวันนี้แน่นอนฮะ เป็นยังไงครับได้กิน
ต้องขอบคุณแม่ซูซาน่า
เป็นยังไงลองแล้วเป็นยังไง
อร่อยค่ะ
นุ่ม
นุ่ม
ละลายในปากเลย
บอกมันเป็น
แต่เยอะด้วยนะร้านนี้เนาะ
อืม
รถกลาง
นะร้านแม่
ร้านนั้นน่ะเหรอ
แม่ลาวันตรงข้ามโลตัสบ้านม่วงนะฮะ
ไม่นาน
อืม
อืมอืม
เอาไม่เตรียมน้ำด้วยเหรอดาด้า
ก็ลืมสั่งว่าพิเศษน้ำ
ไม่ใช่น้ำดื่มน้ำดื่ม
เอาเขาจะไม่ไม่ให้น้ำมาน้ำซุป
อยู่สกล
ข้าวขาหมูไม่มีน้ำซุป
แล้วแต่ร้านบางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีอืม
อืมอืม
แล้วแต่สูตร
อืมซด
คน
อืม
น้ำมาแล้วเหลือตักไว้ให้เสือ
เพิ่นมีสามสาขาขอนแก่นสารคามก็อยู่สกล
อิ่มแล้ว
พงสุดากินอะไร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่สุสาน่ามาก
พงสุดากินข้าวผัดนะฮะเอ็นทีรากิน
ๆเด้ อ
เป็นยา
สุกี้แห้ง
สุกี้แห้งนะ ของพี่เสือกินสุกี้น้ำนะครับผมนะ
กินกิน
ของเปรี้ยวเป็นข้าวมันไก่นะฮะของป้าเป็นนะปลาเผาชุดหมูนะฮะของแอนก็นะเป็นออเดอร์ให้ลูกนะฮะ โอ้ FC ตำส้มตำด้วยนะ
เพราะว่าอันที่หมูมันแนะนำมาถ้าเจ้าไปฉีดไปยังนะ
ตอนแรกก็ว่ากินข้าวกับส้มตำรอ
เออมันจะดีแต่ถ้าไปศัลยกรรมเลยนะก็ต้อง
กินไปกินมากินไปกินมา
อืม
จนอิ่ม
นะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่สุสนามากค่ะ ถ้ากินไม่หมดก็มื้อเย็น
โตเก่งนะเนี่ยเอ
เอ๊ะ
อีกนะคะ มื้อ
อ
สวัสดีค่ะ
เย็นต่อได้อีกนะคะนี่
เอามานั่งกินด้วยกันก่อนสิดาดา
ทานเยอะๆทานเยอะๆไม่ต้องไม่ต้องเปิดกล้องนะนะฉัน
เออ
อืม
เพิ่งจะตื่นนะเจ็ดโมงกว่าเออนี่มันเก้าโมงแล้วมั้งเออตื่นยังไม่ได้ทำอะไรแม่คุย
ไหน ก็ค่อยตัดออกก็ได้ จะปิดทำไมล่ะ
ดูคลิปดูอะไร ขอบคุณมากป้าใจบ้านบัดนี้ทุกคนเสือด้วยทุกๆคนนะสู้ๆนะ
ก็ตัดคลิปเป็นอยู่แล้ว
ขอบคุณแม่ซูซานน่ามากค่ะ
ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากกินแล้วก็กินกินเยอะๆมันจะได้ร่างกายแข็ง
ค่ะ
จะได้โตไวๆดาด้า
แรงเนาะอยากกินก็กิน
เก็บไว้กินมื้อมื้อเย็นได้อีกนะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวจะเอาไหม
จ้าจ้าเห็นกินข้าวอยู่แล้วก็ถ่ายวีดีโอให้ดูอะแต่สู้ๆนะ ไม่มีทางเลือกก็สู้ๆไปอะดวงมาเงี้ยสู้ๆไปก่อนเด้อ
อันนี้เป็นอะไร
ค่ะ
เจอกันเดี๋ยวแม่
อ๋ออันนี้เป็น
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูเขาทำกล่องสวยมาก
สู้สู้สู้ไปถึงที่สุดนะ
ดูดิ
ค่ะ
สู้ไปเถอะชีวิตมันต้องสู้ทุกคนนั่นแหละฉันก็สู้ฉันเนี่ยสู้กับความแก่นะโอ้มันจะแปดสิบแล้วจะแก่มองเท่งเมื่อไหร่
บรรจุภัณฑ์เขาสวยมาก โอ้โห
โอ้ยคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เลย
เยอะมาก
เสียงยังใสแจ๋วอยู่เลย
ใช่ ใช่แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นอะไรไงถ้าจะไปรู้ว่าจะเป็นอะไรจะไปรู้ตอนนี้มันยังไม่เป็นอะไร
ค่ะ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าคุณแม่คนใจบุญ
เอาจะไปรู้ละคนอายุมากมันก็ไปกับคมโคมาเยอะแยะจะไปรู้ฉันก็
คนมีบุญ
นี่
สวดมนต์
คน
ถ้วย
ไหว้พระที่แท้ถอยหลัง
มีบุญจะอายุยืน
ถ้วยของเราต้องแบบนี้
คนมีบุญจะอายุยืนค่ะร้อยปีค่ะ
นะ โอ้ยสาธุขอบคุณมากเด้อขอให้ได้ไปทุกปีเถอะเมืองไทยเนี่ยไม่ไหวมันหนาว
ค่ะ
ตอนนี้นะบวกห้าบวกหกแล้วหนาวตับแลบละ
อืม
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ตอนนี้ที่นี่
สาธ
โอเค
ยังร้อนอุ ยู่ จ้า
นะขอบคุณมากป้าไทยบ้านเธอก็ได้บุญเด้อช่วยเขาอะไรตาอะไรนะฉันก็เอ่อเธอก็เป็นคนดีเนาะรักๆกันไว้จับมือมาด้วยกันสู้ถึงที่สุดนะเด้อ
จ้า จ้า
ค่ะ นี่แหละได้กำลังใจจากแม่
จ้า
แล้วเดี๋ยว
แม่ FC แล้วก็มีกำลังมีพลังสู้ต่อไปค่ะ
จ้าให้แรงเยอะๆกินเยอะๆจะได้กินได้นอนหลับอ้วนๆร่างกายแข็งแรงมันก็ไม่เจ็บป่วยไม่มาหรอกต้องกินเยอะๆแม่กินเยอะๆมันไม่ป่วยเพราะกินเยอะๆกินให้อิ่มเนี่ยร่างกายมีกำลังไม่เป็นไรแล้วมันสู้มันสู้เชื้อโรคได้แล้ว
โอ้เยอะมาก ค่ะ ค่ะ
สู้สู้กับโรคได้ไม่ใช่เชื้อโรค
ถ้า ถ้าร่างกายเราแข็งแรงจิตใจเราแข็งแรง
สู้กับโรคที่มันจะมาหาในตัวเราได้ถ้าเรากินเยอะๆร่างกายแข็งแรงโรคใครไข้เจ็บไม่มาหรอกเข้าใจปะ
ไม่ต้อง
กินเยอะ
ไม่ต้องเว้ากระได
อืม
ๆจ้าแค่นี้โทษทีนะแม่พูดเสียงดังโทษทีนะคะสวัสดีค่ะเด้อ
ไม่ค่ะ ยิ่งดี
ครับผม
จ้าจ้าจ้าโอเคโอเคขอบคุณมากมากๆนี่ป้าไทยบ้านปิดเจ๊ฉันหาไม่เจอแล้วปิดที่ไหน
ให้ดูของเสือเต็มถ้วยเลยเนี่ย
หาไม่เจอปิดที่หน่อย มองไม่เห็นอยู่ตรงไหนไม่ต้องปิดที่โอเควันนี้ทุกคนได้เจอกันจ้าบ๊าย
มองไม่เห็น คร
สวัสดีค่
บาย
ับครับ
ะขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นสุกี้บ่
บอสย่ามาดูของเสือย่าอ๋อตาโหล
มีหนวดด้วย หนวดหมึกถ้าค่อยค่อยกินกันนะก็พอกินรอไปรอมายังอิ่มนะเดี๋ยวค่อยจะไปกินมื้อเย็น ถ้าจะจะกินก็ไปกินเอาไหม
อืมไม่เย็นไม่กินแล้ว
ไม่กินอันนี้นะกินนะลองชิมดูลองมาสั่ง้
โอ มีหอยด้วย
อืม นี่กล่องเขาอย่างดี
เออก็ทำบรรจุภัณฑ์ที่ร้านนี้
อืม
เพราะว่าพายุเพนเลยแล้วเข้ามาอีกบ่พายุเพนเลยแล้วเข้ามาอีกนะ
ฮะ
ว่าพายุอะไรจะเข้ามาอีกนะ
เสือ
มีเดือนนี้สามลูก
เสือ เสือ
สามลูกยังไม่ท่วมกรุงเทพ
มันเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือเท่าไหร่วะ
มาทางไหนอะเสือ
ฮะ
เหลือสองร้อยห้าสิบเนาะ
เอามาอีกสามลูกเหรอไม่เสือ
เดือนตุลามีอีกสามลูก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไป
เข้าทางไหน
ไปจะไปโซนไหนบ้าง
ยังไม่รู้เหรอว่าไปทางไหน
ยังไม่รู้โซนใช่
เข้ากรุงเทพป่ะ
กรุงเทพโยน
กลัวน้ำ กลัวน้ำกลัวน้ำท่วมกรุงเทพ
เอ้าอืมหมอนั้นทักไว้ว่าแบบนั้น
ถ้าท่วมเหมือนปีห้าสี่ตายแน่เลยเรียกขนของคือไม่บ้านไม่ได้เลยบ้านเต็มหมดเลย
อืม
ป้าไทยบ้านไปกี่วันไปกรุงเทพ
สามวันบอกฟังวันนี้
ไม่สามวัน
ป้าไทยบ้าน
หนูอยู่กรุงเทพสามวันแล้วไปกำแพงเพชรต่อ
ไม่ไม่แล้วบอก อ๋อ เจ้าเหิน
อ๋อ จะไปกำแพงเพชรอีกเหรอ
จ้ะไม่ได้ไปจากกำแพงเพชรนานแล้วหลายปีแล้วเนี่ย
นี่ก็เข้าไปสามอีก
ก็จะไปตั้งแต่ตะอ่อนอยู่ก็ไม่ได้ไปสักทีจนตะอ่อนเสียก็ยังไม่ได้ไป
อืมอืม
อืมแล้วไปกงกับวันไหนวะถ้าตกกงเสาร์อาทิตย์ค่อยก็ต้องไปกำแพงเพชรกงเสาร์อาทิตย์นู่นจนอาปอยปิด
อืม
ปิดแบบอ่าโรงงานหยุดเนาะมันก็พาไป
อืม
ก็ไปเป็นอาทิตย์สิคะนี้
ฮะ
เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ประมาณนั้นแหละค่อยก็เหมือนดาด้าแหละ
เดี๋ยวจะเป็นเด็ก
เอาป เอาไปเอาไปกินด้วยกัน
กินได้สองมื้อ
ดาด้ายังกินอีกเหรอ
อืมกินได้สองมื้อมื้อเย็นด้วย
อืม ฮะ
ดาด้ายังกินอีกเหรอ
กินมื้อเย็น
มันยังกินไม่หมด เพราะว่าเขากินส้มตำไปแล้วเด้เขาก็กินไม่หมด
มันส้มตำกับผัดปลาเลย
ยังกินอีกเหรอยังไม่อ้วนเลย
มีคนที่นามีมีมีอยู่สองประเภทสองคน กินแล้วกินกินกินไม่อ้วนนั่นอีกคนนึง
เหรอ
กินแล้วไม่อ้วน
กินเก่งเหรอ
อืม
นี่มันยังไม่อ้วนเหรอตอนเราสาวๆก็อย่างนี้ยผอมอย่างนี้
เปรี้ยวนะยังมีสิทธิ์อ้วนได้ แต่แม่ดาน่ะมีสิทธิ์อ้วนไม่ได้ เพราะว่าอายุเยอะแล้ว
ไม่แน่นะแม่ยังอ้วนเลย
เออแต่แต่เปรี้ยวนะเพราะว่าเขาอายุยังน้อย แล้วกรรมพันธุ์แม่เขาก็อ้วนไงเขามีสิทธิ์อ้วนในอนาคตข้างหน้า
อาจจะเหมือนพ่อก็ได้พ่อผอมใช่ไหม
พ่อผอมเหรอ
ครอบครัวพ่อหนูพร้อมหมดทุกคนไม่มีคนตัวอ้วนเลย
อืมเออ ถ้าได้พ่อก็จะผอม เจ้าเห็นอยู่บ่อันนั้นน่ะ เห็นอยู่บ่อัน
อ๋อนี่พ่อพ่อ
พ่อยังได้พอ
อืม
กับแม่น่ะไม่อ้วนเลย
เออ
ตอนสาวๆก็แบบนี้แหละผอมแบบเนี้ย
เออ
เขาถึงบอกว่าโอ้โหมันผอมมากเลยนะ
อันนี้สามีเลี้ยงดีบ่
เออแล้วมาอ้วนเอาตอนเริ่มอ้วนขึ้นนะ ประมาณสี่สิบห้าสี่สิบหกอ่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มน้ำหนักขึ้น
อืม
เมื่อก่อนสี่สิบสาม
ถ้าคนอายุเยอะไปแล้วมันลดน้ำหนักยากนะ
ตอนนั้นอ่ะสี่สิบสามสี่สิบสามแล้ว
ลูกลูกของพี่ชายนะ
อันนี้ถ้าหนูถ้าหนูไม่กินยาเพิ่มน้ำหนักจะอยู่ที่สี่สิบอันนี้หนูกินยาเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา
ลูกของพี่ชายนะ ตอนสาวๆก็หุ่นเหมือนเปรี้ยวนี่แหละ เป๊ะเลย หุ่น
มันเล็ก
เล็ก แล้วพอแต่งงานไปลูกหนึ่งหูยเพิ่มขึ้นมาหกสิบพอลูกสองเพิ่มขึ้นมาอีก
ๆลดไม่ได้แล้วตอนนี้
ลดไม่ได้
ใครเห็นก็บอกโอ้ผอมหุ่นดีอย่างงู้นอย่างนี้ พอตอนนี้พอเขาเห็นนี่โอ้ยมันอ้วนได้ยังไง
มันขึ้นมาได้ยังไง